โอ้ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
โอ้
อ่า
มาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากจังหวัด
มาจากภูเก็ตค่ะ แล้วก็แม่มาจากนครศรีธรรมราช
โอ้จากภูเก็ต อ๋อเป็นคนใต้ใช่ไหมครับ
คนใต้คนใต้
คนตายเด็กตายเนี่ย
ครับผมเป็นคนใต้
คนใต้
อันนี้เป็นคนลาวนะครับ ผู้สาวลาวนี่ก็ผู้บ่าวลาว ปากเซปากเซครับ
ลง YouTube ส่วนตัวเลยเหรอ
ลง YouTube ลง YouTube
ใช่ใช่
อ๋อ
ผู้บ่าวลาว ลูกลาวใต้
เขาไม่ได้ถาม
ผมใจเสนอจ้า
ว่า อ๋อ รู้สึกยังไงคะ มาบัส มา
ร้อนค่ะ
ร้อนเหรอคะอ๋อ
ร้อนเนาะ ปกติ มาเรื่อยมาตลอดไหมครับ
มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ไม่ปกติอยู่ที่กรุงเทพอะค่ะ
หรือว่าครั้งแรก
มาบ้านพี่สาวใช่
อ๋อ อ๋อพี่สาวอยู่
แล้วก็มาเที่ยวมันหยุดยาวไง
อยุธยา ครับผม
ก็เลยอยากมา
ขออนุญาตถามชื่อได้ไหมครับ
อ๋อ
ได้ชื่อของขวัญค่ะ
หอขวัญ
ว้าว ของขวัญ
ใช่
ของขวัญหรือของขวัญใช่ไหม
อยากได้เป็นของขวัญให้พี่ชายจังเลย
ใช่เออ
อ๋อ ไงน้องต่ายถามอะไรเขาพี่เขาอีก
เสียง
มีแฟนหรือยังโอเค
พี่มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
เออโอเคขอบคุณมากครับ
แย่
ไม่บอกว่าไม่มีที่ค่ะ
โอเคครับผม
โอ้ พี่เขาสวยมากเลย
เอ้ยขอบคุณค่ะ
ใส่ใส่ใส่เอาใส่หูเอาใส่หู
ขอบคุณมากครับ อ๋องามงามพี่น้องผู้สาวไทยผู้สาวไทย
ว้าว ที่มาถ่ายเอามันติดข่อยแล้วมันคนละเบอร์ด้วยเหรอ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ผมผู้สาวไทย
ซ่องบ่าวนุงลูกลาวใต้
ครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดีเด้อี
สบายด
สีสุขุสุขคนเนาะพี่น้องมื้อนี้มาไกลจังหน่อยพาน้องต่ายมาเที่ยว หรือว่ามี FC เนาะพี่น้องครับ
แมน
เนาะวันนี้ขอบคุณมาหลายๆครับไอ้ไส้ที่
ขอบคุณพี่ชายหลายๆเด้อจ้า
support ทุกอย่างพี่น้องเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวน้องต่ายมาเห็นเมือง
โอ้ขนลุกเลยขนลุกเลยใส่ความฝันเลยอยากใส่สุดแบบเห็นแบบเห็นแต่เขาแสดงในละครแล้วก็มาเห็นตัวจริงก็โอ้บ่คิดบ่ฝันว่าพี่ชายเขา
เก่าเมืองเก่าเป็นยังไง ครับ ครับผม
จะให้ใส่ support
ครับผมเอายังไงคือ เขามาเมืองเก่าแบบนี้เห็นแบบบางเก่าของเมืองไทยนี่รู้สึกคือตัวเองแบบรุดมาอีก
แม่นย้อนยุค
ประวัติหนึ่งเนาะประวัติศาสตร์หนึ่ง
ย้อนยุค
ทุกคนเป็นยังไงโอ้แนะนำตัวคนนี้โอ้คนนี้คือใครนี่ครับ
แต่แบบ ท่าน
สวัสดีเด้อสวัสดีบ่าวเอิร์กลาว
ทหารเนาะ
ครับ
ไตเนาะครับ
ป้าทุกคน
อันนี้เป็นทหารประจำตัว แต่ว่าเป็น
ครับ
ทหารอะไรเนี่ย
อันนี้ยังไม่รู้นะว่าเป็นชุดอะไร
อันนี้เจ้าขุนศึกใช่ไหมครับเป็นไง
<laughs> ใส่มั่วเลย
ปกติ โอ้เห็นสวยใช่ไหม
เห็นสวยดี
โอ้ย
ป้าพี่น้องวันนี้เราเป็นทหารหนึ่งวันนะครับทุกคน เฮ้อ
เฮ้อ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 
นี่ทุกคนเนาะน้องตายว่า ไงน้องตาย
โอ้งามหลายๆเด้อจ้า
อันนี้คือของเก่าของแก่ได้เนาะมวยเนาะเพิ่นบอ
อืม
อนุรักษ์เลยนี่คือเพิ่นป้าไว้ เก็บไปให้ดูให้หลานดูเนาะคือเก่าแก่ดีพี่เนาะ
อืม
นี่ครับทุกคนเพิ่นก็มีบูรณะแต่ว่าคือลวดลายเก่าๆนี่แบบ สร้างมาหลายพันเกือบหลายร้อยนะทุกคน
อืม
บอกเลยว่าหลายร้อยเนาะบ่นุ่งกับบ่หมด บ่ฮู้ข้อมูลทุกคนแต่ว่า เห็นคำว่าอยุธยานี่คือหลาย หลายร้อยปีนะครับ ครับทุกคน ไกลบ่น้องตายเดินทางมานี่ไกลบ่
ไกลไกลเนาะ
จักชั่วโมงครับมา
โอ้ จักชั่วโมงว่าบ่ถึงชั่วโมงเนาะแม่น
บ่ถึงชั่วโมงติแม่นเพราะว่าอยุธยานี่กับกรุงเทพก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ขอนอกเรื่องเนาะพี่น้องน้องตายงามอยู่บ่จ้า
ครับ โอ้ถามไผถามบ่เอิกหรือถามบ่นุ
ถามว่าสอง
บ่เอิกว่าจังได๋บ่เอิกงามบ่
งามงามเนาะ
ครับ
งามหลายสุดเลย
ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องเนาะแปลกใหม่ <laughs> ไม่ใช่ของแปลกนะครับแต่คือความแปลกใหม่ ก็มุมมองใหม่ก็ปกติเห็นน้องตายแบบ
<laughs>
งามหลาย
ขนาดเขาจะแต่งหน้าเขายังจักเลยว่าคนเป็นคนหาวๆแบบโพด
เขารู้แล้วก็ลุกกระลิกกันนะทุกคนโอเคครับพี่น้องไว้พาน้องตายยางเลาะจะหน่อยชม
คนแต่งหน้าว่าจะได้คนแต่งหน้าว่าก็รอด
นะครับพี่น้อง กระลุกกระลิก ไปทุกคนเดินทางกันต่อพี่น้อง
บ่ได้ปากเขายังจักว่ากะล่อนกะแล่น
let's go ทุกคนคนมาเที่ยวเยอะเนาะ นี่ครับ
โอ
ว่าเพล้งบ้างเลยนะบอกว่า
อ๋อ
โอ
บอกว่าช่วยจังช่วยจัง
้ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
โอ้
อ่า
มาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากจังหวัด
มาจากภูเก็ตค่ะ แล้วก็แม่มาจากนครศรีธรรมราช
โอ้จากภูเก็ต อ๋อเป็นคนใต้ใช่ไหมครับ
ใช่
คนใต้คนใต้
คนตายตายนี่ตายนี่
ครับผมเป็นคนใต้ อันนี้เป็นคนลาวนะครับ ผู้สาวลาวนี่ก็ผู้บ่าวลาว ปากเซปากเซครับ
ลง YouTube ส่วนตัวเลยเหรอ
ลง YouTube ลง YouTube
ใช่ใช่
อ๋อ
ผู้บ่าวลาว ลูกลาวใต้
เขาไม่ได้ถาม
ภูมิใจเสนอจ้า
<laughs> อ๋อรู้สึกยังไงคะมาบัส มา
ร้อนค่ะ
ร้อนเหรอคะอ๋อ
ร้อนเนาะ ปกติ มาเรื่อยมาตลอดไหมครับ
มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ไม่ปกติอยู่ที่กรุงเทพอะค่ะ
หรือว่าครั้งแรก
มาบ้านพี่สาวใช
อ๋อ อ๋อพี่สาวอยู่อ่ยุธยา
แล้วก็มาเที่ยวมันหยุดยาวไง
ครับผม
ก็เลยอยากมา
ขออนุญาตถามชื่อได้ไหมครับ
อ๋อ
ได้ชื่อของขวัญค่ะ
หอขวัญ
ว้าวของขวัญ
ใช่
ของขวัญหรือ
อยากได้เป็นของขวัญให้พี่ชายจังเลย
ของขวัญใช่ไหม
ใช่เอ๊ะ
อ๋อ
<laughs> เสีย
ไงน้องต่ายถามอะไรเขาพี่เขาอีก มีแฟนหรือยังโอเค
พี่มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
เออโอเคขอบคุณมากครับ
แย่
ไม่บอกว่าไม่มีที่ค่ะ
โอเคครับผม
โอ้พี่เขาสวยมากเลย
เอ้ยขอบคุณค่ะ
ใส่ใส่ใส่เอาใส่หูเอาใส่หู
ขอบคุณมากครับ อ๋องามงามพี่น้อง
ว้าว
ผู้สาวไทยผู้สาวไทย
ที่มาถ่ายมันติดข่อยแล้วมันคนละเบอร์ด้วยอ่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ผมผู้สาวไทย
ซ่องบ่าวนุงลูกลาวใต้
ครับผม นี่ทุกคนเลยนะครับ สุดยอดดีๆพี่น้องวัง นี่ แดดแค่ไหนก็ทนเอาทุกคนนี่ มาเที่ยววันหนึ่ง ต้องให้คุ้ม นี่เห็นบอกพี่น้องตาย เพิ่นบอกยังนี่
หึ
เนี่ยขนาดนี้เพิ่นยังบ่ให้นั่งกันวะ
ห้ามนั่งและปีน ป้ายโบราณสถาน
เนี่ย ผู้บ่าวน้องตายไปขึ้นปีนบ่ได้เด้น้องตาย
โอ้ยสิมาว่าผู้บ่าวข่อยจังไดเนาะ
เนาะบ่น้อย เห็นบ่เพิ่นบ่ให้เหยียบเด้ มันของโบราณเด้ครับทุกคน ไปหาปีนหาเนี่ยบ่ได้เด้ ของเก่าของแก่พี่น้องเพิ่นอนุรักษ์ไว้ นี่ครับทุกคนนะ เนี่ยวังเก่าเป็นยังไงน้องตายความรู้สึก
โอ้เหมือนย้อนยุคเหมือนแบบ พันเหมือนพันไป
เหมือนผันเหมือนเรามาย้อนอดีตเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยพระพุทธรูปนะครับหลายๆองค์ก็ไม่มีเศียรทุกคนเลย น่าจะเป็นของเก่าหรือเปล่า เพราะว่าวังนี่น้องตายเคยเป็น ประวัติศาสตร์เด้
อืม
นี่เห็นบ่แต่คนงามๆทุกคนเลย ไปวางผ่านหน้ากล้องเมื่อกี้ โอ้บ่รู้เรื่องเลยน้องตาย งาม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 หลายงามหลาย ขอไปหน่อยเด้อ โอ้เขาจะถ่ายวิวเว้ย นี่มองนี่งามเลย
ถ่ายหมู่แน่ อ่ะ
เป็นอย่างไป ไปแล้วครับทุกคน โอ้ พี่น้องเอ๋ย โอ้แบบสถานที่หลายที่นะสวยมาก ร้อนร้อนทุกคน พี่น้องเอ๋ยร้อนหลาย วิว โอเคครับทุกคน พี่น้อง ทุกคนเลย อ๋อมีแม่น้ำใช่ไหมครับ นั่นแม่น้ำผ่านใช่ไหม โอ้
ร้อนร้อน
มีที่อันนั้นใช่ไหม นี่ครับทุกคนเนาะ ฮ้อนอยู่พี่น้อง
ถ่ายให้ได้ติ
นี่ทุกคนถ่ายยังตายแล้วนี่จะถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายรูป
โอ้มาถ่ายรูปเลยวันนี้หรือว่ามาถ่ายคลิป
ไม่ใช่แล้วก็อยากเก็บรูปงามๆไว้เบิ่ง้คนเดียว
โอ อยากเก็บรูปงานไว้เบิ่ง
จ้า
รูปเดียวพอมั้งน้องตาย เอารูปเดียวพอใส่โทรศัพท์มาเดี๋ยวอ้ายถ่ายให้
ไม่ทงจ้ะ
โอ้น้องตายอยากถ่ายรูป เห็นความงามเมืองไทยได้อดใจบ่ไหวน้องตาย มาน้องตายมาถ่ายมุมไหน ถ่ายมุมไหนถ่ายมุมไหนบอกมา เก็บรูปไว้ดูพี่น้อง นี่น้องเอามุมนี้เอามุมนี้มายืนตรงนี้
ว่ามันแดด
นี่มายืนตรงนี้ มาไป นี่ทุกคน 1 2 3ทำนามะ1 2 3เห็นหน้าเซ็ตๆเห็นหน้าเซ็ตๆหน่อยโอเค1 2 3เห็นหน้าเซ็ตๆเหมือนตัวเองสวยที่สุดในโลกเลยทุกคน1 2 3โอเค ฝั่งไหนอีกเอามุมไหนอีก เอามุมนี้เอามุมนี้ เอามุมนี้เอามุมนี้มายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้ นี่พี่น้อง คนก็มาหลายครับเอาพี่เขาระวังพี่เขานะ ไม่แดดน้องตายหนึ่ง เอาปินหลังเหรอ หนึ่งสอง ปินหน้ามา หนึ่งสอง แดดนะน้อง
พ่อได้นะโอ้ยแดด
นี่ทุกคน โอ้โห ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย นี่ทุกคนจะกลับแล้วพี่น้องครับเนาะตอนนี้ นี่ทุกคนว้าวพี่น้องอยากกลับเลย งามงามพี่น้องเลย แดดด้วยนี่เห็นว่าน้องตายเห็นว่าห้ามนั่งและปีน
อ๋อ
ป้ายโบราณนะครับทุกคนเนาะเนี่ยเขาห้ามปีนห้ามนั่ง ห้ามแบบ พูดง่ายๆก็ห้ามปีนนะครับทุกคนเพราะว่า
เขาเจ้าสิเฮ็ดต่อบ่หรือว่ายุติส่ำนี้แล้ว
กลัวมันผุพัง นี่นะเขาบูรณะ
อ๋อ
ไม่ให้ ชิ้นส่วนที่มันขาด
ว้าว
ชิ้นส่วนที่มันเสียหายนะครับ นี่พี่น้อง อุ้ยวันนี้ พี่น้องเอ้ย น้องตายว่าจังไรน้องตายเมื่อยมวน
ม่วนทั้งม่วนทั้งเมื่อย
ทั้งมวยทั้งเมือน ทั้งมวนทั้งเมื่อย
ไอ้ทศพล
จะพ้นบ่อยู่ ไปตามหา หลงตายยังงามทั้งนี้
หึ
ยิ่งงามครับทุกคน โอ้หอนดีด้วยครับ
โอ้ถ่ายบ่นี่ยังงามเลย
หอนดี
อย่าไก่เด้อมันเยอะ
นี่ทุกคนเลย ออกมาแล้วครับพี่น้องตอนนี้ โอ้หอนครับ เสียดายที่มันร้อนเนาะ
แม่น
ถ้าไม่ร้อนนี่เที่ยวทั้งวันก็ได้ทุกคนเลย เพราะว่าเรามาช่วงเที่ยง ก็เลยร้อนนิดนึง แต่ในทีมงานเขา
กลับแล้ว
คือมาไปไว้ใช่ปะ ปุ๊บปับปุ๊บปับเลย
ป๊าดพี่น้องน้องกายบ่คิดบ่ฝันว่า สิได้มาอันนี้เนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้
อ้าวตายหมดแน่ไปข้างในหมดนี่งาม
งามหลาย
เนี่ยอ้าวทุกคนเลย
ว้าว
โอ้โหพี่น้อง งาม อีดีอ๋อเหรอ เนี่ยคนมาเที่ยวเยอะมากครับวันนี้ ไป
งามหลายๆงามอะดีพี่น้อง
ออกมาใบเนาะ อาจจะพักผ่อนชิวๆกันก่อน เขาจะอยากออกมา
แต่เอ้ก็ไอ้น้อย
เนี่ยบอกจะชวนเขาไปบอกมานั่งก่อน นี่ทุกคนไม่รู้ว่าทีมงานเราไปไหนนะตอนนี้ แดดพี่น้องเลย น่าจะหายังกินกาแฟมันเย็นๆก่อนจึงพากันออก ให้กินข้าวคุยจ้ะ สิได้สุดแหละสุดท้ายเศร้าตั้ง200-300มาถ่ายข้าวเดียว
อะไรจ้ะวะ
โอเคน้องตายเนาะ เป็นจั่งใดความรู้สึกวันนี้ ม่วนบ่
ดีใจหลายพี่น้อง
ครับ ก่อนอื่นขอบพระคุณ FC นะครับ
ขอบคุณพี่ชายหลายๆเด้อ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้ได้พามาเที่ยวในมื้อนี้เนาะ
ครับ
น้องต่ายก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มีบุญวาสนา
มาเที่ยวเนาะครับผม แม่น พี่น้อง โอเคครับ รอชมคลิปต่อไปพี่น้องนะครับ บ่าวสิพาไปเบิ่งหยังทุกคน สวัสดีครับ
บาย